หลวงพ่อครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงน้อยบอกว่าเหยียบหลังให้จิมอีกครับ ผมก็เลยมาเหยียบให้แต่จะบ่ได้เหยียบลงไปถึงหัวเข่าและขาครับเพราะว่าลุงน้อยเจ็บหัวเข่าอยู่ครับ และกะเบ็ดที่หลวงพ่อจะสั่งมาให้ผมหั่น ไอ้ผมกะ น่าจะได้ ตกปลาตอน ตีปิดเทอมครับ เพราะว่าถ้ามาตกตอนนี้ มันจะวุ่นกับไปโรงเรียนครับ ก็เลย มัน ยากครับขึ้นบนเขียนลงมาแล้วก็ไปโรงเรียนอย่างนี้ครับ ก็เลยก็จะตกกันตอนปิดเทอมนี่ครับ พี่ตั้งบอกว่าตอนปิดเทอมก็น่าจะได้มาอยู่อีกครับ แล้วก็ ไอ้ บลูทูธฮะลำโพงบลูทูธท่าน พี่ตั้งถ้าจะมาเอาตอนปิดเทอมครับ
เจ๊ได้ก็ไม่
จะได้เสียงชัดเสียงเหมาะ
อันนี้ของพี่ตั้งเนาะ
ของพี่ตั้งก็ได้อยู่แต่ว่าเสียงเปิดตัวมันจะดังกว่าของเมฆแคม
โอ้ที่อัน ลุงเปิ้นอื้ออื้ออยู่อ่ะ
แบบมันแบบปอ
ครับ ครับเป็นไงแดง
แช่
ชาเราเปิด
แช่แล้วปิด
ใจชาเราเปิดกันเลย
ถ้าชาเราเปิดเราต้องชาไว้ตลอดเลย
ถ้าถอดออกมาเราเปิดเดี๋ยวมันดัง
บ่ถ้าเขาเปิดถอดออกมาแล้วมันจะได้นะแต่ว่ามันจะ ถ้าแบตหมดอะได้ทำจานใหม่นี่แหละ ก็เลยให้เสียข้างมันเลยดีกว่า เอาละทำพริกกะเมกละกินน้ำพริกทำพริกกะเมกปะขี้ มันทำพริกกะเมกละ ปะต้องปะครี
กี่นาทีแล้ว
แก2 นาทีอยู่เอาสัก4 นาทีเอา
ทำครีเสร็จแล้ว
โอ้โห หลังคุยนิ่งไหม
จะปลดขาหน่อยเนาะ
นั่ง
เดี๋ยวถึงขาไม่ต้องถึง
นี่ไง
ลงมาอีกนิดนึง
เนี่ยตรงเนี้ย
พอ
นี่แหละคันเดิมตรงนั้น ไอ้ไปใจ ขาอ่อนก่ะบ้านกับน้องเนาะน้องดูแลนี่ 1 นาที 10 กว่าวินี่
ไม่กี่นาทีนะเฮีย
3 นาทีเอ้ย ก็ได้3 นาที2 นาที3 นาทีละ 3 นาทีหนึ่ง แล้วมันก็จะไปปูดปาดเลย
4 นาทีแล้วก็มาต่อกัน โอเค
ใจละ
ต่อครับ โอ้ขาดไปหลายวันอันนี้ต้องทบต้นทบดอกนี้เนาะ โอ
แต่ถ้าเหยียบ้จ้านลุงหน่อยจะหลังปวดกับเมื่อยหลังเละ
อ๋อเป็นยังเมื่อยเยอะไปเรื่อยๆ โอ้หลายวันนะเนี่ยไม่ได้ทบต้นทบดอกเลยเนี่ย
ลุงหน่อยเรื่อยๆท้องเมกอะมันก็ออกมาเรื่อยๆแล้วนี่
อืมเอาไปก่อนปะ
จะ ยังไหวอยู่
อืม ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาคิดดอกเอา
เห็นสาวินี่หนึ่ง
อืมอืมไปไป
ไหวอยู่
อืม อืม
เหลือ10 วิ
อืม
เสร็จปุ๊บนี่เมกไปเลย
อืม
จบครับอันก็ขอหยุดวิดีโอไว้ต่ออีกกันนะครับ
อืม